สาธุชนคนฟังเอ๋ย เพิ่นว่าหนอไผผู้มีศีลอาจังว่าดีนอเพิ่นกล่าวทั้งมีธรรมตื่มเข้าตถาเจ้าจังว่าดี อันของดีมีไว้คือศีลธรรมเอาใช่แน่เป็นของดีแท้แท้ไผมีไว้จังแม่นดีอันศีลธรรมว่านี่เป็นของเด่นนำสมัยมีแต่ใสโสภา บ่เปลี่ยนสีคันมีไว้คันฝุ่งคนนำมาใช้ยังเป็นธรรมอันล้ำค่ามีแต่ดี ขึ้นหน้าคันเอาใช้ผัดแห้งดีอันศีลธรรมว่านี่หากเป็นสื่อนำธรรมแต่ว่าเป็นของดี คันหมู่เฮาเอามาใส่คันไผมีเอาไว้ภายใน กะสิเด่น โอ้ยเน่นอผู้ใดเห็นกะกาบไหวอินพมฟ้ากะเบิ่งแยงมีจิตใจบ่แห้งแล้งพระธรรมอยู่นำเฮาจิตใจเบาโสภา บ่ได้โลภาล้นทั้งเป็นคนบ่มองไม่มีจิตใจบ่เปื้อนฝุ่นมีแต่บุญอ้อยต้อยพอสินซอยนั่นอยู่นำอันศีลธรรมเป็นของคำควรมียาประมาทยาบังอาจว่าลุยคำสอนเจ้าศาสดาเพิ่นว่าบาปทอฟ้าขาพ่อแม่ให้ตายป่าก็เป็นจริงดังคำจาศาสดาเพิ่นตัดไว้บ่มีไผฝืนขอคำสอนเพิ่นสี่ต่อเพิ่นว่าบาปหาขอควรเว้นอย่ากระทำเฮาเป็นคนอีกซ้ำอย่าอวดเก่งเกินกรรมอย่าสิทำความเลวหาประการให้จำไว้ข้าบิดามารดาไทยถึงตายหรือล้มป่วยอรหันอีกด้วยกรรมอายากระทำทำลายส่งเลิศล้ำองค์เอกสัพพัญญูองค์เป็นครูสอนคน ให้เกิดโลหิตคนกับทำตนเป็นสื่อให้ทำลายส่งให้แตกแบ่งเป็นโทษมีแต่หมอท้องแดงคุณเป็นบอนเสา คนฟังเอ๋ยพระสัมมาเพิ่นตัดเว้ามนุษย์เฮา ใจเป็นใหญ่ส่วนว่าเทพธรไทยอยู่เทิงฟ้าหมู่พระอินทร์เพิ่นกล่าวไว้ตลอดสิ้นมหาราชพมมาพระราชาฝูงพม ผู้เพิ่นมีฤทธิกายังลงมาประนมนิ้ววันทาก้มกราบโปรดจงทราบว่าไว้ตถาเจ้าใหญ่กว่าไผ บ่ว่าอยู่โลกใต้หรือว่าภายบนทศพลสัมมา ใหญ่กว่าคนทั้งข่ายพระกายาผมโตหายบ่หวนมา สู่ต่อลีอยู่ใสกับพบพ่อพระองค์ลีผัดบ่เห็นบาดที่แท้เพนลี่อยู่กระบงตาพระพรหมาผู้ตาทิพย์ส่องบ่เห็นพระองค์เจ้าพระพรหมาผู้เป็นเงา มาย้อน ขอกราบลอยเถือคนฟังเอ่ยไผบ่เสือสิเกิดยุ่งพอลุงป่าให้คิดเอาพระสัมมาพุทธเจ้าหากเป็นใหญ่ในทางบุญผู้เกิดรุ่นได้ทำตามจึงงอกงามมาถึงปี นักวิทยาศาสตร์สู้มือนี้เขาก็เก่งเพราะเขาเขาก็เอาวัตถุธรรม ค้นหาให้จนพอคนมา พันปีแล้วบ่เห็นธรรมจักเทือเป็นกับกันกะบ่พอถึงสี่คนกะบ่เห็นเทียบบ่ได้กับองค์เอกพระสัมมาพระองค์ตรัสตัณหา ก่อนไผทั้งสิ้นหูจักดินจักน้ำลมไฟธาตุสี่วัตถุธรรมวานีพระองค์หูผู้สุวรรณพระองค์สอนทุกสั้นให้พ้นบ่วงตัณหาบ่เหม็นสอนให้ติดคา ดังคนสมัยนี้ใส่เทคโนโลยีทางจิตใจคิดได้ง่ายหูไปหมดตลอดเกียงทั้งเมืองใต้ไฟบนพระองค์ทรงคิดค้นเทคโนโลยีทางจิตทรงสถิตอยู่เหนือคน ส่วนบนก็คือนั้นบ่ว่าวันหรือมือพระองค์คุยกับฝูงเทพคุยกับคนที่ได้ตาแก้วดังกันส่วนว่าหูทิพนั้นนั่งอยู่ได้ยินเสียงเป็นเสียงกาเสียงนกหรือหมู่คนภายใต้หรือเป็นเสียงสวรรค์ฟ้าองค์สัมมา ได้ยินทั่ว บ่มัวหาแต่สิใส่มือถือน้อยดอกเหียฟังจังมือถือสู้มือนี่ดีตั้งแต่เติมเงินบ่คือหูของจริงพุทธองค์เพิ่นเอาใส่ท่านผู้ฟังจงจำไว้ใน อินเดียสมัยเก่าประชุมสงฆ์แต่ละครั้งบ่มีได้ทรงสารตั้งที่แท้เพิ่นนั่นทรงทางใจทรงหาไผก็ตามที่เพิ่นทรงใจไปเว้านัดประชุมตอนเช้าตอนสายหรือตอนบ่ายนัดตอนใดก็ได้เอาใจพุ่นนัดกันแต่ว่าเดี๋ยวนี้นั่นได้ส่งทางจดหมายส่งตามสายเสียงโทรก็จังหวนเห็นหูให้ผู้มีความรู้หูฟัง แล้วคิดหาหำ คิดนำธรรมของพระพุทธเจ้า มาเอาเข้า แม่นใส่ใจไทยเฮาเออ โอ้ยนอ สุคน เด้อ